สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผมราคา300 บาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกเพิ่มแต่อย่างใดครับผม แต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ500 บาทเหมือนเดิมครับผมมาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับ นี่ครับผมเป็นพระสมเด็จครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่1นะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ นี่จะเป็นรายการที่1นะครับผมนี่ครับ ครับผมรายการที่1ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่2ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่2ครับผมเป็นตลับปิดด้านหลังนะครับอันนี้ นี่ครับผมเป็นรายการที่2ครับผม นี่ครับ นี่เป็นรายการที่2นะครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่3ครับผม นี่ครับ เป็นรายการที่3นะครับ ถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนทักไลน์หรือโทรมาปิดแจ้งปิดกับผมได้เลยนะครับผม จะเป็นรายการที่3นะครับ นี่ครับผม นี่เป็นรายการที่3ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จขาโต๊ะครับผมรายการที่4ครับผมนี่ครับ นี่เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะรายการที่4นะครับ วันนี้300บาททุกรายการเลยนะครับผม แต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ500บาทกันอีกเช่นเคยครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่4นะครับ นี่ครับผมรายการที่4ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่5ครับผม นี่ครับ มันจะเป็นรายการที่5นะครับ นี่ครับผมรายการที่5ครับผม นี่ครับรายการที่5ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่6ครับผม นี่ครับ เรียมปิดด้านหลังนะครับผมอันนี้เป็นรายการที่6นะครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่6ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่7ครับผม นี่ครับ มันจะเป็นรายการที่7นะครับ นี่ครับผมเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายครับผมรายการที่7ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมรายการที่7ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่8ครับผม นี่ครับ นี่เป็นฐานแซมครับผมเป็นรายการที่8นะครับ นี่ครับผมรายการที่8ครับผม นี่ครับรายการที่8ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่9ครับผมเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับผม นี่ครับ เป็นรายการที่9นะครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่9ครับผมนี่ครับ นี่ครับผมเป็นพระสมเด็จรายการที่9ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่10ครับผม นี่ครับ นะฮะเก่าๆครับผมนี่เลี่ยมปิดข้างหลังมาอีกแล้วครับผมอันนี้ นี่จะเป็นรายการที่10นะครับผม นี่ครับ เป็นรายการที่10ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่11ครับผมอันนี้เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีครับผมนี่เป็นปิดตาจัมโบ้ครับผม นี่จะเป็นรายการที่11นะครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่11ครับผม นี่ครับรายการที่11ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่12ครับผมอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติครับผม นี่เป็นรายการที่12นะครับ นี่ครับผมหลวงพ่อกันวัดพระญาติครับผม นี่ครับผมเป็นรายการที่12ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่13ครับผมอันนี้เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะครับผม นี่เป็นรายการที่13นะครับ นี่ครับผมเป็นพระผงรูปเหมือน หลวงปู่โต๊ะครับผม นี่ครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่13ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่14ครับผม นี่ครับ เป็นรายการที่14นะครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่14ครับผม นี่ครับรายการที่14ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่15ผมเป็นพระสมเด็จไกเซอร์ครับผม อันนี้เป็นสองหน้านะครับผมนี่เป็นรายการที่15นะครับ เป็นพระสมเด็จไกเซอร์ครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นสองหน้านะครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่15ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่16ครับผมอันนี้เป็นหลวงพ่อปานครับผมแต่นี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์อะไรนะผมก็เรียกกับเขาไม่ถูกเหมือนกัน เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นรายการที่16นะครับผม นี่ครับผมรายการที่16ครับผม นี่ครับรายการที่16ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จปกโพหลวงพ่อกลวยครับผมเป็นรายการที่17ครับผม นี่ครับผม นี่เป็นรายการที่17นะครับ นี่ครับผมเป็นสมเด็จปกโพครับผม นี่ครับผมเป็นรายการที่17นะครับ นี่ครับรายการที่17ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่18ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับผมวัดหนองโพครับผมนี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่18นะครับผม นี่ครับหลวงพ่อเดิมครับผมพระครูเดิมนะครับผม วัดหนองโพครับผม อันนี้เป็นรายการที่18ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่19ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่19นะครับ วันนี้ก็2องค์500บาทเหมือนเดิมครับผมวันนี้แต่ถ้าองค์เดียวก็300บาทนะครับ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมไม่ได้บวกเพิ่มแต่อย่างใดครับผม นะครับผมอันนี้เป็นรายการที่19นะครับผม ถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งเบอร์ปิดกับผมได้เลยนะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นรายการที่19ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่20ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่20นะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับหรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่20ครับผม นี่ครับผม รายการที่20ครับผมราคา300บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ